วิธีการติดตั้งฟอนต์น่ารักน่ารักสวยๆ แบบนี้ใน CapCut ทำยังไงไปดูกันค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ ให้เรามาที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า font dot com ค่ะ เว็บแรกเลยค่ะ การเลื่อนดูฟอนต์ที่เราต้องการได้เลยนะคะ ถ้าเราชอบฟอนต์กล้วยหอมกดเข้าไปค่ะ และเลื่อนไปด้านล่างสุดค่ะ จะมีรายละเอียดที่เจ้าของฟอนต์จะแจ้งไว้นะคะ ว่าเราสามารถใช้ได้ไหม ตัวอย่างฟอนต์นี้เขาบอกว่าแจกฟรีฟอนต์ลายมือกล้วยหอมสำหรับใช้งานไม่เกินสำหรับใช้งานที่ไม่เกิดรายได้หนึ่งน้ำหนักนะคะ เขาแจกให้เราใช้หนึ่งน้ำหนัก ถ้าหากว่าเราทำคลิปปกติทั่วไปนะคะ ไม่ได้เกิดการสร้างรายได้ เราก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยนะคะ มาต่อกันที่วิธีการดาวน์โหลดค่ะ ให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปที่ตัวจัดการไฟล์ค่ะ ฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมามันจะอยู่ในไฟล์ zip หรือไฟล์บีบอัดนะคะ ฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาคือฟอนต์แรก ฟอนต์นี้แหละค่ะ กดเข้าไป กดแตกไฟล์ไปยังค่ะ เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะแตกไฟล์ได้เลยนะ ไฟล์ไหนก็ได้ กดแตกไฟล์ได้เลย เรียบร้อยค่ะ จากนั้นให้เรากลับมาที่แอป CapCut ค่ะ ที่เพิ่มฟอนต์แล้วเราก็กดบวกตรงนี้ค่ะ และกดอัปโหลดไฟล์ มาหน้านี้แล้วถ้าเราหาไม่เจอนะคะ ไปที่ขีดสามขีดด้านบนนี้ค่ะ ไปที่ตัวจัดการไฟล์ค่ะ โฟลเดอร์ที่เมื่อกี้เราได้แตกไว้นะคะ เมื่อกี้โมแตกไฟล์ไปที่ตัว Document นะคะ ตัวนี้เลย เราต้องจำให้ดีนะคะว่าเราบันทึกฟอนต์ของเราไปไว้ที่ไหน กดเลือกฟอนต์ค่ะ และกดตกลงได้เลย นี่ค่ะ มันจะทำการอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือฟอนต์นี้เลยค่ะ นี่เราก็จะได้ฟอนต์น่ารักน่ารักแบบนี้มาใช้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการติดตั้งฟอนต์นะคะ อาจจะดูหลายขั้นตอนหน่อย มือใหม่อาจจะรู้สึกว่ายากหน่อย แต่ว่าลองทำดูค่ะ ใครลองแล้วติดปัญหายังไง ติดตั้งฟอนต์ไม่ได้ยังไง คอมเมนต์ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวโมมาทำคลิปตอบคำถามให้ค่ะ